ครับกับสวัสดีครับพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกับทิวลี่คนไม่ขาดแคลนมื้อนี้โอกาสดีนาทีทองนะครับ ได้มา แนะนำแคนครับพี่น้องลายสุดสะแนนนะครับสิมาสอนแคนลายสุดสะแนนท่อนลำนะครับวาดอุบลหรือทำนองอุบลนะครับให้พี่น้องหยิบแคนคีย์ A ขึ้นมานะครับ สิเอาท่อน อ่าตอนเดินก่อนนะครับทำนองอุบลเดี๋ยวสิสาธิตให้ฟังซะก่อน อ่า แล้วแม่นว่าเด้อนางคันนี้ละเจ้าละเขาว่าหมอลำบ่แม่นหมอมานำหากินต้มไก่น้อยหรือใหญ่ต่ำบ่หรือสูงก็เบิ่งเอาตีลุงผมมาฮอดแล้วบ่อนใดแป้วหรือบ่อนใดแมงก็พากันมาแย่งเอาให้มันคักไผบ่มักเปิดนายลำก่อนสิพากันเมื่อนอนผมก็บ่ห้ามเวลาเขาลำไปสิเฮาก็ อืม โน้ตวางใดแต่แต่เล่นแต่เล่นเล่นเล่นแต่ ซอนมีซอนมีซอนโดซอนลาซอนมีโดเร อ่าเอาท่อนนี้ซะก่อนซอนมีซอนมีซอนโดซอนลาซอนมีโดเร มีซอนเลมีซอนลา อ่าคำว่ามีซอนเลมีซอนลานี่ ลาโด มันเป็นลูกด้น แต่ละแหลมีซอนเลมีแต่โดเรเรดนโดเร มีซอนเลมีซอน ลามีเลโดทีโดเล ซอนมีซอนมีซอนโดซอนลาซอนมีโดเล เนี่ยมีซอนเลมีซอนแตวแตวนี่โดลา เออลาโด มันถึงเป็นลาโดมีซอนเลมีซอนลา ว่าลาอยู่แต่ว่าคมโดลงไปนำ มันเป็นล้มเดียวแล้วก็กดสองลูก อ่าลูกด้นเคิน ลูกแบบนี้สิยากถ้าผู้ถ้าผู้ใดบ่เข้าใจล้มนะครับ อ่า ซอนมีซอนมีซอนโดซอนลาซอนมีโดเลแต่เลนแต่เลนเลนเต้นเต้นแต่เลนเต้นแต่เต้นเลน เตนเตียว เลซอนเล เลซอนเลฟาฟา เลเลซอนเลฟาฟา ฟา ฟาซอน ฟาเลซอน อันนี้บอกโน้ตบ่ได้ <laughs> มันเป็นมันเป็นทำนองมันเป็นความลำนะครับ ผมบ่รู้ว่ามันมันโน้ตอิหยังนะครับ บอกได้อยู่แต่ว่ามัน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 บ่เป็นทำนองคันว่าเป็นเป็นโน้ตแล้ว รู้แต่ว่าเล่นลูกฟากับเรเด้อลองไปเดาเบิ่งครับ แต่ว่าท่อนนี้ได้อยู่ หรือว่าหรือเอาสิเอาแบบง่ายก็ได้ เรเรเรฟาเรมีเรโดก็ได้ เรเรเรซอนฟาเรมีเรโด อ่า โดล่ะโดล่ะโดเรมีเรมีซอนโดซอนลาซอนมีโดเรกลับมาความเก่า แต่ว่าผมมักแบบแบบบ่ว่าแบบว่าโน้ตบ่ได้เนาะ เรซอนเลฟาฟาเลฟาเตเลนเตว นี่คันสิไปหัดเดานี่มีอยู่ส่ำนี้ซอนมีเรโดลาโดเรนี่ นี่คือคู่สุดสะแนน โยกลมให้มันได้ บัดนี้ก็ไปหัดเป่าใส่หมอลำครับ มีอยู่ส่ำนี้ล่ะ โน้ตมีอยู่ส่ำนี้ผมสิสอนเทื่อละน้อยน้อยเอาเทื่อละเล็กๆน้อยๆคันผู้ใดติดตามไว้ก็ คอยเรียนรู้ไปแต่ละมื้อไปนะครับ เป่าอยู่หั้นล่ะเบิดมื้อแต่ละมื้อแต่ละวัน ต้องให้อยู่กับแคนอย่างคันผู้ใดอยากเป็นมีแต่ผู้ว่าอยากเป็นอยากเป็นนะครับ อ่า ให้แต่ละท่าน อยู่นำแคนมื้อละสองสามชั่วโมงขึ้น เอาเวลาหาเวลาว่างให้มันให้ได้นะครับ ท่านใดสนใจแคนอยากเข้ากลุ่มเรียนแคนกับหมอแคนทิวลี่ ผมสอนแบบ ละเอียดตั้งแต่พื้นฐานนะครับ ไปฮอดราย อ่า advance ราย เขาเอิ้นว่าลายหากินได้สุดสะแนนลายสวยโปไซมีเบิดนะครับ มีแถมไฟล์โน้ตหนังสือด้วย แต่ว่าการที่ที่สิหัดโน้ตได้นี่ ผมว่ามันต้องสู้หัด ฟังเสียงสู้หัดไปต่อมือกันจั่งซี้บ่ได้นะครับ ติดต่อทิวลี่คนไม่ขาดแคลนได้นะครับ อยากได้แคนไป ก็แนะนำคีย์ A นะครับ เวลาเรียนกับผม ผมใช้แคน A สอนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หนึ่งหกเก้า ศูนย์เก้าห้าสี่แปดสองหนึ่งหนึ่งหกเก้า ติดต่อมาได้ตลอดนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาขึ้นท่อนรำวงหรือสิพาขึ้นเกินก็จั่งโปรดติดตามไป ผมก็สิวนสอนสุดสะแนนลายใหญ่ลายน้อยอิหยังอยู่พอปานนี้ล่ะ วนสอนคลิปเก่าๆอยู่พอปานนี้ เพราะว่าหลายคนเข้ามาใหม่ก็บ่เห็น หลายคนสิพยายามกระตุ้นให้ได้ลายหลักๆไว้สุดสะแนนลายน้อยลายใหญ่นี่คือลายคันได้ลายหมู่นี้แล้วลายอื่นๆสิแตก สิแตกออกจากลายพวกนี้นะครับ บ่ว่าคันสมมุติว่าลายได้สุดสะแนนนี่คล่องแล้วคันไปฟังลายที่มันเป็นทางสุดสะแนนทางสั้นนี่เต้ยหัวโนนตาลหรือลายอ่าคอนสวรรค์อิหยังจั่งซี้มันก็สิออกออกสุดสะแนนศรีพันดอนจั่งซี้ก็สุดสะแนนนะครับ มันสิอืมนี่ก็ลูกสุดสะแนนคือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นได้ลายหลักๆแล้วมันสิแตกไปเอง เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้อันนี้คือลายสุดสะแนนท่อนเดินวาดอุบล ซอนซอนมีซอนมีซอนโดซอนลาซอนมีโดเรมีซอนเลมีซอนเตามีซอนเลมีซอนลาลาโดนะมีซอนเตเตนแตนมีเลโดนโดเลแต่ละเลนเต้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 นบานมื้อหน้าจั่งสิขึ้นซอนลาโดเรมีซอนมีเอ่อเดี๋ยวคลิปหน้าจั่งสิสอนท่อนรำวงมื้อนี้เอาไว้เพียงเท่านี้พะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์หวังว่าคลิปนี้คงสิเป็นประโยชน์ต่อผู้หัดแคนนำผมนะครับอ่าบ่ได้น้อยก็ได้หลายบ่ได้หลายก็ได้น้อยอย่างน้อยๆก็ได้ยินเสียงแคนจากทิวลี่คนไม่ขาดแคนผมก็สิเป็นผู้หนึ่งที่เอ่อสืบสานในด้านเสียงพิณเสียงแคนก็ให้พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจไว้อยากให้สอนลายใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ บางเทื่อผมคิดบ่ออกว่าพี่น้องอยากให้ผมสอนลายใดนะครับก็สิพยายามหาโน้ตหรือว่าหาลายแคนมาให้นะครับ มาให้หัดมาให้ฝึกหัดมาให้สอนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ